สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกทุกท่าน ในคลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนสิงหาคม ชาวราศีกันย์ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาว คนธาตุดินก็จะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ สัญลักษณ์รูปหญิงสาวก็หมายถึงคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดนะคะ มองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นคนที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะเราก็มาดูไพ่กันนะคะ สำหรับโชคลาภนี่นะคะนำโชคลาภมาอันดับแรกเลยก็ โชคลาภนี่ก็จะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือไม่ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะว่าตัวลาภะนี่ก็จะจับได้เป็นไพ่เดทนะคะเดทก็จะเป็นรูปอัศวินโครงกระดูกนะคะขี่ม้าขาวมานะคะ ก็จะมีสิ่งเหมือนกับว่ามีเทพให้โชคแก่ตัวเรานะคะ หรือไม่ก็จะเป็นโชคลาภที่ได้มาจากการสูญเสียนะคะการแลกเปลี่ยนนะคะหรือว่าเกี่ยวกับพวก ผลประโยชน์กรมธรรม์ พวกมรดกหรือว่าโชคลาภที่ได้มาจากการเดินทางนะคะ หรือไม่ก็สินสมรส เพราะว่าเดทที่ว่าเป็นอัศวินโครงกระดูกนี่นะคะบางทีก็ก็อาจจะเปรียบเสมือนท่านท่านท้าวเวสสุวรรณอะไรพวกนี้นะคะหรือไม่ก็เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ก็จะขอทายอย่างนี้แหละเนอะว่าเราจะได้โชคนอกจากโชคที่ที่เรามองเห็นก็จะมี ก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเราอาจจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าบางคนคิดว่าอยากจะไปขอพรหรือว่าอยากจะเร่งโชคลาภก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่ามีไพ่ เดทมาปรากฏที่ในตำแหน่งลาภะแล้วด้วย ตัวไพ่เดทนี่ก็ยังหมายถึงคนที่สามารถที่จะ ก้าวข้ามปัญหาไปได้เยอะนะคะหรือไม่ก็อืมทอดเหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ได้สนใจกับปัญหานะข้ามเข้าข้ามเข้าไปสู่โหมดที่มันดีกว่าเดิมอ่ะบางบางอย่างก็ละทิ้งสิ่งที่มันทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็สำหรับเดือนนี้นะคะตัวเองก็จับได้เป็นไพ่สิบคทานะคะก็ ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่เดือนนี้ก็จะมีอะไรให้เราเลือกเยอะนะคะแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยไพ่คทาก็เป็นความรับผิดชอบนะคะแล้วก็มีไพ่ที่เป็นเลขสองถึงสองใบก็คือสองดาบแล้วก็สองถ้วยนะคะสองถ้วยกับหัวก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จิตใจความคิดถึงอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นไพ่กับหัวก็อาจจะแบบทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะจะมีคนมาชอบเรานะคะหรือว่าเราแอบไปชอบเขานะคะ แล้วก็มีไพ่สองดาบนะคะดาบนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงตีความไปถึงพวกอุปสรรคนะคะหรือว่าทางที่ว่าเราจะต้องเลือกสองทางนะคะ ไพ่ใบสรุปก็จะได้เป็นไพ่เอ่อ ควีนถือดาบนะคะก็ดาบก็เป็นเกี่ยวกับการงานน่ะเป็นสิ่งที่ว่าเราจะต้องแก้ไขนะคะข้างล่างออกมาก็เป็นเป็นคิงถือกระทาเดือนนี้ก็จะหนักไปทางการทำงานนะคะเพื่อความเจริญก้าวหน้านะคะเพื่อ เอ่อจุดมุ่งหมายในอนาคตท่านก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะมีไพ่เอ่อ แปดถ้วยนะคะแปดถ้วยก็คือก็ เหมือนกับว่าไปปลีกวิเวกนะบางคนก็อาจจะได้ไปทำบุญสุนทานอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่สังฆราชเข้ามาอยู่ในในในเดือนสิงหาคมด้วยสิงสังฆราชกลับหัวนะคะมีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญหรือว่าทำอะไรที่มันทำให้จิตใจตัวเองดีขึ้นส่งเสริมบารมีให้กับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสที่จะบางบางบางคนก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอึดอัดในสิ่งที่ยังกำลังเป็นอยู่นะคะ เอ่ออะไรที่ต้องการจะทำมันก็ไม่ได้ดังใจนะคะบางทีเราก็ต้อง ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าสิ่งสถานการณ์นะคะ บาง การงานนี้เราอยากจะทำให้มันดีมากขึ้นแต่เราก็ทำได้แค่นี้เพราะว่า เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเราเราไม่ใช่คนที่ที่จะจะสามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเราเองนะคะอาจจะต้องพึ่งพากับคนที่มีอิทธิพลมากกว่าเรานะคะแล้วก็เรื่องที่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้องเกี่ยวเพราะว่าจะนำ ทุกข์ร้อนอะไรมาให้เราเราก็ปล่อยวางไปบ้างนะคะเพราะว่าตัวของเราเองที่ตัวตนนอกจากจะจับได้ไพ่สิบคทาแล้วยังจับได้ไพ่ Magician จริงๆ Magician นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะเป็นคนที่รอบรู้อะไรมากมายนะคะแต่มันเป็นไพ่กลับหัวก็คือว่า ถ้าเขาขอร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือถ้าเขาไม่มีเอ่ยปากอะไรมาแล้วก็มึนๆไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะแล้วก็หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจะได้ไพ่เอ่อ Devil นะคะเป็น Devil ราหูกับ กับหัวนะคะอยู่ใกล้ๆไพ่พระสังฆราชนะคะก็เลือกเอานะคะเดือนนี้อาจจะมีสิ่งที่ว่าเราอาจจะต้อง มีการซิกแซกเกิดขึ้นนะเราจะไปทางตรงก็ไม่ค่อยจะได้เพื่อจะแบบว่าเออก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะคะก็คืออาจจะต้องใช้เล่ห์กลบางอย่างนะคะ เพราะว่าไอ้ไพ่สังฆราชกลับหัวนี่ก็มันมันหมายถึงว่า เราจะต้องมีมีวิธีอื่นๆมีเทคนิคอื่นๆที่ทำมากกว่าที่จะตรงไปนะคะถ้าเกิดเราจะต้องตัดสินใจทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ไพ่ Devil กลับหัวนี่มันเป็นไพ่ที่ เอ่อเจ้าแบบชอบทะเลาะอะเนอะมีเรื่องชอบวีนชอบ เรื่องนิดเดียวก็อาจจะโมโหในในช่วงระยะนี้นะคะแล้วก็ไอ้ไพ่ Devil นี่มันยังหมายถึงความเจ้าชู้แล้วก็การ ถูกหลอกใช้หรืออะไรประมาณนี้การใช้อารมณ์นะคะ โอเคก็ตามนี้นะคะโชคลาภก็มีแล้วค่าใช้จ่ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกเรื่องอารมณ์นะคะแล้วเดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไป มีไพ่ที่เกี่ยวกับพวกการการปลีกวิเวกการไม่ค่อยหาคนน่ะการที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครมากมายนักอาจมีไพ่ Hermit ก็เป็นไพ่ฤาษีนะคะฤาษีนี่อาจจะหมายถึงว่าเรามีเรื่องที่จะต้อง concentrate อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็หมดหมดโอกาสหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปสังสรรค์กับเรื่องข้างนอกนะคะอีกเรื่องนึงมันก็หมายถึงการที่ว่าเราจะได้ เข้าไปชำระจิตใจของเรามีโอกาสที่ไปชำระจิตใจหรือก็การไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีไพ่อีกอันนึงที่แบบเป็นตัวนั่นก็คือเป็นไพ่ The Star นะคะ The Star ก็จะหมายถึงการปลีกวิเวกนะคะถ้าคนที่มีคู่นี่ก็หมายถึงการแยกกันอยู่นะคะการมีโอกาสที่จะแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะหรือไม่ก็เอ่อต่างคนต่างไปว่านั้นว่างั้นเถอะส่วนไพ่ที่บอกว่าบ่งบอกว่าเราควรเรามีโอกาสที่จะได้ ไปเร่งสร้างบุญบารมีเพื่อเร่งโชคลาภของเราก็คือไพ่ลาภะที่มีไพ่ Death เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่ใบนึงก็คือไพ่ เอ่อ judgment แบบพิพากษาหรือการที่ได้รับข่าวใหม่ๆนะคะ จะเป็นข่าวดีข่าวไม่ดีนี่ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเอ่อทำทำไปแล้วนะคะบางทีข่าวมันดีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยไม่ถูกใจอีกเนาะ แล้วก็เหมือนกับหาเรื่องเข้าหาตัวเองอ่ะบางทีสิ่งที่เราได้รับนี่ก็น่าจะแฮปปี้นะคะแต่อาจจะว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้เราอาจจะตั้งเป้าไว้อีกอย่างหนึ่งแต่ก็ว่าได้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้ควรระวังก็คือช่วงนี้ถ้าไปทำบุญมันก็จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะการที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราเราไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ จิตใจเราก็ดีงามมันก็คือพลังบวกนะคะก็จะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามามีไพ่ judgment นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเออเรามีเรื่องทุกข์ใจมากๆมันก็เป็นพลังลบอยู่ในตัวเรานะคะบางทีมันก็ สร้างรั้วพลังลบขึ้นมา สิ่งที่ดีๆโชคลาภที่จะเข้ามาหรือสิ่งที่ดีๆที่ที่จะเข้ามาความรักหรือคนดีๆนี่นะไอตัวที่เป็นพลังลบมันก็จะกั้นไว้หมดมันก็จะ กั้นสิ่งที่ไม่มันก็มันดึงดูดนะมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาก็เลยเขาก็เลยมีไพ่นี้ก็คือประมาณว่าไปทำบุญก็ดีกว่าหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้ไปทำก็คือไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราเศร้าใจอะไรพวกนี้ก็พยายาม ทิ้งทิ้งไปบ้างเนอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ว่าเราอาจจะ หนักไปทางบูนะไม่ค่อยบุญเท่าไหร่ก็หนักไปทางบูนะคะมีงานอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะคะก็เป็นการแบบว่า เอ่อทำงานขยันขันแข็งเพื่อจะได้ก้าวไปสู่บันไดแห่งความสำเร็จขั้นต่อไปนะคะไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้วเสียเปล่าทำไปแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะที่ระวังระวังอีกอย่างหนึ่งก็พวกแบบว่ามันมีไพ่ judgment กับหัวนะคะอาจจะพวกระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญาพวก ศาลพวกคดีความแล้วก็พวกรวมถึงการค่าชำระต่างๆนะคะการจ่ายเงิน พวกเอกสารบัญชีอะไรพวกนี้นะคะค่าปรับ รวมถึงการถูก discredit ด้วยนะมีไพ่ The Sun แต่ว่าเป็น The Sun กับหัว The Sun ก็เป็นคนที่มีความสามารถนะ อยู่ข้างๆ The Fool ด้วยก็บางคนก็มีมีบุตรหลานก็อาจจะเอ่อยุ่งวุ่นวายอยู่กับเด็กๆนะคะ แล้วก็บางทีก็ หมายถึงการถูก discredit อะไรพวกนี้นะถูกการเข้าใจผิดหรือว่าถูกคนหักหลังนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็จะหมายถึงเกี่ยวกับพวกโรคเกี่ยวกับสายตานะคะมีไพ่ The Fool อยู่ที่ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ บางคนก็อาจสำหรับความรักบางคนก็อาจจะเจอรักต่างวัยนะคะ โอเค ก็น่าจะมีตามนี้นะคะถือว่ามีโชคลาภแล้วก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ ก็ ขอให้ชาวราศีกันนะคะ มีความสุขมากๆในเดือน สิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็จะคอมเมนต์อะไรแล้วก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ